สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ วันนี้เรายังคงติดตามเกี่ยวกับภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้พลเอกยุทธศักดิ์สถิประภารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเราได้โทรศัพท์ด่วนมาจากประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อสอบถามและก็แสดงความเป็นห่วงต่อเหตุลอบวางระเบิดรถทหารพรานที่จังหวัดนราธิวาสครับ
ครับ
จนเป็นเหตุให้ทหารพรานเสียชีวิต
ครับ
สี่ นาย บาดเจ็บอีกหนึ่งนายนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ครับ
และนายกรัฐมนตรีก็ยังสั่งการให้ตนเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวที่โดนระเบิดด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งตนก็ได้รับโทรศัพท์ครับไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว ผู้บัญชาการทหารบกนะครับว่าให้รีบลงไปดูพื้นที่ แล้วก็ให้การดูแลช่วยเหลือ และดำเนินการตามระเบียบทางราชการอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งผบทบเนี่ยรายงานว่าขณะนี้ได้มีการสั่งให้จัดทำพิธีศพนะครับให้สมเกียรติกับทหารพรานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
รวมทั้งพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกหากญาติหรือว่าครอบครัวของทหารพรานที่เสียชีวิตนะครับ ต้องการให้ช่วยประสานงานในการนำศพกลับสู่ภูมิลำเนา เพื่อไปจัดพิธีศพต่อไปด้วยครับอ่า
ครับข่าวต่อไปครับ
คุณพระครูมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแห่พระลุยไฟเจ้าแม่ลิ้มกระเหนียวครับ วันนี้บริเวณศาลเจ้า บริเวณศาลเจ้า เลงจูเกียงตำบลอนุรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ ซึ่งเป็นที่ประดับทางองค์เจ้าแม่ลิ้มกระเหนียว
ครับ
นะครับ ได้มีผู้มีจิตศรัทธาอัญเชิญ
อืม
องค์
ไม่เป็นอ่านเลยอ่านเลย
องค์เจ้าแม่ลิ้มกระเหนียวและและพระองค์ต่าง
ครับเขาอัญเชิญไปที่ไหน
ๆรวม
อัญเชิญไปที่ไหนนะอ๋ออัญเชิญเนี่ยออกแห่ไปรอบเขตเทศบาลเมืองปัตตานี
ถูกต้องครับ
ครับ อ่า
โดยมีขบวนมังธงขบวนมังกร
อืม มีมังกรด้วย
และก็ขบวนสิงโตครับ
ถูกต้องครับ
ขบวนอื่นๆอีกมากมายต่าง
ครับ
ต่างตามมา
ไหนนะ ทั้งนี้กิจกรรมนี้ก็เพื่อที่ให้ประชาชนมาร่วมสักการะบูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วย
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับ ต่อมาก็ได้มีการอัญเชิญพระนะครับ ทั้งหมดเข้าไปร่วมพิธีลุยไฟบริเวณหน้าศาลเจ้านะครับ โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
ครับ
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่เยอะเลย
อย่างเข้มงวด
ใช่ครับ อ่ะ ต่อไปเรามาติดตามสถานการณ์ของ ข่าวกีฬากันบ้างนะครับ ข่าวกีฬาเนี่ยที่จังหวัดยะลาครับก็บอกว่ามี เอฟ เอ ครับได้เปิดฉากแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นกีฬาของ อะไรนะ เป็นกีฬาชิงถ้วยพระราชทานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ คือต้องยอมรับว่าการแข่งขันฟุตบอลยะลา เอฟ เอ ครับเนี่ยเป็นกีฬาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเป็นฟุตบอลในระดับภูมิภาคที่ยิ่งใหญ่รายการหนึ่งเลยทีเดียวนะจัดกันมาติดต่อมานานนับหลายปีแล้วนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เคยไปไหมอ่ากีฬาเนี้ยนี่มาจากยะลาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็มาจากยะลา
อืม
แต่ว่า
อันนี้เขาจัดที่ไหนนะ จัดที่ไหนนะยะลาน่ะ นี่ไง
วิทยาลัยเทคนิค
วิทยาลัยเทคนิคยะลาอ่า
ยะลา
ครับ
โดยมี ข้าราชการทั้งผู้ใหญ่เข้าร่วม
อืม
กิจกรรม
ครับ
เพื่อเป็นเกียรติในการเปิดพิธี โดยมีข้าราชการทั้งผู้ใหญ่ดังนี้ครับโดยมี ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นะครับแล้วก็ รองผู้ รองผู้ว่าการไฟฟ้า
ครับ
รองภูมิภาค
อือฮึ
นะครับแล้วก็ รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ่าฮะ
แล้วก็สอบตครับ แล้วก็จะมีอยู่ รองผู้อำนวยการ
ครับ
รักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นหน้านะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็นายกเทศมนตรี เทศบาลนครยะลา
ครับ
นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการจัดกิจกรรมกีฬา
อืม
ที่สำคัญอย่างหนึ่ง
ใช่เพราะว่าชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วย
ครับผม
อ่าวันนี้ก็หมดเวลาของข่าวภาคค่ำกับเราสองคนแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ